วันนี้ครับ 25 สิงหา 2023 นะครับ มี ตัวประกอบใหม่ 3 ตัวรอประกอบนะฮะลูกค้านะครับ เจ้าเดิมนะครับ 10 ตัว อันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแค่ใส่ power อันนี้เป็นตัวเมนบอร์ด X79 ครับ Dual CPU นะฮะ เป็น CPU 2 ตัวนะฮะ แล้วก็ power supply เป็น Look Arrow นะฮะ Aero Cool Solid State Disk เป็นของ Samsung นะครับ 500 กิกCPU เป็น 2680 นะฮะ ไอ Xeon Intel Xeon นะฮะ แล้วก็แรมก็เป็น Samsung นะครับ 16 กิก 2 ตัวนะฮะ ไม่เป็นไร ไม่เปิด นี่ตัวใหม่กำลังรอประกอบครับวันนี้นะครับ 3 ตัวรวดไปเลยนะครับผม เคสก็ เหมือนกันหมดนะครับ 3 ตัวนะฮะ Air 100 Lit นะฮะ ไล่มีพัดลม CPU นะฮะ ชุดละ 2 ตัวนะครับ เป็นสีท่อนะฮะ สีท่อ Socket 2011 นะฮะ ตัว 120 mm นะฮะ แล้วก็ CPU 2 ตัวนะฮะ เป็น Intel Xeon 2673 เวอร์ชัน4 นะครับ เหมือนกันหมดเลยนะฮะ แล้วก็มีสาย 8 พินของ CPU นะฮะ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวแปลง พัดลมเคสนะฮะ เพราะว่า เคสนี้มีพัดลม 3 ตัวนะฮะ มันจะ ใส่ สายในเมนบอร์ดได้แค่2ตัวนะก็เลยต้องแปลงเพิ่มเป็น 3 ตัวนะครับ แรม ของ ซัมซุงนะฮะ 64 กิก 2 ตัวนะครับ แล้วก็การ์ดจอนะครับเป็น NVIDIA Quadro K460 ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยว ประมาณนั้นนะครับ <coughs> นี่การ์ดจอนะฮะ แล้วก็มีการ์ดแลนนะฮะ การ์ดแลน 2.5G นะครับผม แล้วก็ power supply เป็น Gigamax 750 วัตต์นะฮะ เป็นยี่ห้อ Zalman นะฮะ Solid State Disk เป็น Hikvision นะฮะ E 3000 นะครับ 512 GB นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมต่อ 1 ชุดนะครับ แล้วก็เมนบอร์ดเป็นX99 นะฮะ Dual CPU นะครับ เป็น เมนบอร์ดใส่ CPU 2 ตัวนะครับ อ่ะ ลุยครับผม